ที่อยู่ในมือของพลนะครับอันนี้เป็นยอดมะพร้าวนะฮะจุดเด่นของยอดมะพร้าวก็คือตัวเนื้อสัมผัสที่ค่อนข้างจะกรุบกรอบนิดๆนะครับแล้วก็ความหอมของเขาครับเราจะนำยอดมะพร้าวมาปรุงเป็นเมนูสไตล์ไทยๆง่ายๆนะครับยอดมะพร้าวต้มกะทิสดครับ นอกจากยอดมะพร้าวแล้วเรายังมีมะพร้าวขูดขาวซึ่งเป็นมะพร้าวขูดขาวจากมะพร้าวห้าวนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาคั้นกะทิสดๆให้ดูนะครับ เริ่มจากการคั้นตัวหัวกะทิก่อนหัวกะทิเนี่ยเราก็ไม่ต้องใส่น้ำอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ เราใช้มะพร้าวขูดทั้งหมด1โลนะครับ แล้วเราก็ตักทีละน้อยฮะอันนี้ก็เป็นส่วนของหัวนะฮะเราก็เอาตัวที่เราคั้นแล้วเนี่ยครับ ใส่ลงไปพักไว้ก่อนครับ สำหรับตัวมะพร้าว1กิโลนะครับผมได้หัวกะทิมาทั้งหมด3ส่วน4ถ้วยนะครับส่วนตรงมะพร้าวที่เราคั้นแล้วเนี่ยเราก็จะนำมาคั้นอีกทีนะครับซึ่งเป็นน้ำที่2ครับเราใช้น้ำอุ่นนะฮะค่อยๆใส่ลงไปทีละนิดเราใส่ลงไปเราเคล้ากันก่อนนะครับ ดูนะครับแล้วเราก็คั้นหางกะทิครับผม สำหรับตัวน้ำกะทิที่2นะครับหรือตัวหางกะทิเนี่ยครับวันนี้ผมใช้น้ำอุ่นนะครับแต่บางคนที่เขาพิถีพิถันหน่อยนะครับร้านอาหารบางร้านที่ขายราคาค่อนข้างสูงเขาก็จะใช้น้ำลอยดอกไม้ในการคั้นนะครับหรือบางคนก็จะใช้น้ำมะพร้าวนี่แหละครับในการคั้นครับ เอาละครับผมนี่ได้อยู่ประมาณ3ถ้วยครึ่งครับสำหรับยอดมะพร้าวนะครับเราก็หั่นให้เป็นแผ่นบางๆนะฮะแล้วก็ผมมีชามใส่น้ำนะฮะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยครับ แล้วเราก็นำยอดมะพร้าวเนี่ยลงไปล้างน้ำสักครั้งหนึ่งครับ เอาละพักไว้นะฮะ หางกะทิที่เราได้ทั้งหมดนะครับวันนี้เราใส่ลงไปในหม้อแล้วก็ตั้งไฟครับ ในการทำเมนูอะไรที่เป็นเกี่ยวกับชามน้ำเนี่ยนะครับ คุณภาพของสเตนเลสเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อสมมุติเราไปใช้พวกอลูมิเนียมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับบางทีมันจะมีการทำปฏิกิริยากับรสชาติที่เราปรุงลงไปได้นะครับสเตนเลสจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าหม้อใบนี้ครับต้องบอกว่าใช้ได้ทั้งเตาแก๊สเตาไฟฟ้าเตา induction ที่สำคัญเวลาใช้กับเตาแก๊สนะครับคุณผู้ชมถ้าเผื่อบางบ้านเนี่ยไฟลามขึ้นมาด้านข้างหม้อเวลาเราไปจับหูเนี่ยไม่อันตรายครับเพราะว่าจะไม่ร้อนครับเอาละเรานำตัวของหางกะทินะครับมาตั้งไฟนะครับแล้วก็คอยให้เขาเดือดก่อนครับ พอหางกะทิเริ่มเดือดนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสครับสิ่งแรกเลยที่ใส่ลงไปได้เลยนะครับเกลือครับผม แล้วเราก็จะใส่หอมแดงนะฮะลงไปให้ตัวต้มกะทิของเราเนี่ยมีรสชาติที่หอม น้ำตาลปี๊บครับ พริกไทยดำครับนิดหนึ่งนะฮะครั้นเบาๆ แล้วเราก็จะมีกะปิครับเราใส่น้ำกะทิเนี่ยลงไปคนกับกะปินิดหนึ่งก่อนขั้นตอนนี้เนี่ยนะครับนอกจากจะทำให้กะปิเนี่ยละลายได้ง่ายแล้วบางทีมีเม็ดกรวดเม็ดทรายเนี่ยนะครับที่ซ่อนตัวอยู่ในกะปิเนี่ยเราก็จะได้เห็นนอกจากตอนนี้เลยก่อนที่เราจะใส่ลงไปนะครับพอเขาเดือดแล้วเราไม่ต้องไฟแรงมากนะครับคนเบาๆไม่ให้กะทิเป็นลูกนะครับพอทุกอย่างเดือดอีกครั้ง เราใส่กุ้งครับผมแล้วก็ใส่เม็ดมะม่วงเม็ดมะม่วงนี่เราต้องทอดหรือเราต้องเอาไปอบไปคั่วก่อนนะครับ คนเบาๆครับ ตอนที่เราใส่กุ้งลงไปใช่ไหมครับตัวน้ำกะทิเขาก็จะหายเดือดใช่ไหมครับพอเดือดอีกทีแปลว่าอะไรแปลว่ากุ้งสุกดีแล้วเราใส่นี่เลยครับยอดมะพร้าวนะฮะที่เราแช่น้ำเกลือไว้ แล้วก็ใส่ลงไป พอส่วนประกอบเดือดอีกครั้งหนึ่งใช้ได้แล้วครับผมเราใส่ชะอมลงไปครับชะอมใส่ลงไปเพื่อลดกลิ่นของกะปินะครับแล้วก็เมื่อกี้หัวกะทิที่เราคั้นออกมานะครับใส่สักประมาณ ครึ่งถ้วยพอแล้วครับแล้วก็ปิดไฟได้เลยทันทีครับ คนเบาๆครับ เสร็จเรียบร้อยครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่มีสัมผัสของมะพร้าวนะครับรสชาติกลมกล่อมก็มาจากทั้งตัวของกะทิแล้วกะปิแล้วก็เครื่องปรุงรสอื่นๆนะครับและนี่ก็คือเมนูยอดมะพร้าวต้มกะทิสดครับ แฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการอาหารดีๆอย่างพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวเองครับกดปุ่ม subscribe เลยครับ